อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ค่ะ เช้านี้นำบุญมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ตื่นเช้านี้มีหน้าตาที่สดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจ รายล้อมด้วยพลังบวกพลังบุญเทิน สาธุ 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 ค่ะ ข้อคิดประจำวันนี้นะคะ ให้ดูแลรักษาสุขภาพของตนเองนะคะ อันนี้คือพืชผักผลไม้ หกสิบสี่ ชนิดนะคะ ซึ่งอาจารย์นันได้ดื่มทุกเช้าเพื่อทำให้เราสดชื่นนะคะ กระปรี้กระเป๋า ในนี้ถ้าใครที่ ไม่ชอบทานผักหรือบางทีหาผลไม้อะไรไม่ครบนะคะช่วยท่านได้นะคะตื่นเช้ามาเนี่ยเราก็ชงดื่มนะได้น้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดาได้เลยนะคะซึ่งอาจารย์นั้นก็ได้กำลังใจกับจากท่านประธานท่านประธานบอกว่าถึงแม้แม้แม้ว่าลุงติ๊ดเนี่ยเอกบุรุษซูเรียนท่านได้ เสียชีวิตไปเพราะว่าด้วยท่านเป็นโรคเป็นโรคภัยตั้งแต่เล็กๆมาคือโดนสารเคมีตั้งแต่หนุ่มๆแต่ว่าท่านอยู่ได้มีชีวิตยืนยาวได้จนกระทั่งปัจจุบันเพราะว่าท่านได้สารอาหารที่มีประโยชน์คุณค่าต่อร่างกายนะคะแต่ด้วยความที่ โดนสารเคมีเยอะนะคะแต่ท่านก็ แบบ ยังสดชื่นอยู่แล้วก็ ไปด้วยอาการที่สงบก็ได้ คำจากท่านประธานอาจารย์นันก็บอกว่า ท่านบอกว่าอาจารย์นันอาจารย์นะไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะอาจารย์ยังมีพี่น้องชาวซูเรียนนะคะแล้วเดี๋ยวเราได้พบกันนะคะที่เอ็นซีหนองแขมขอให้ทุกท่านมาอุดหนุนอาจารย์นันด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้อาจารย์ว่างและเดิมนั้นน่ะอาจารย์ก็มาดูแลลุงติ๊ด ช่วงท้ายๆชีวิตของเขาอะเขาก็ ไปหาหมอเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกโรงพยาบาลบ่อยๆแต่ว่ามีโชคดีที่มีผลิตภัณฑ์นี้ทำให้เขาอายุ อยู่ได้ยาวยาวนานกว่าที่ควรจะเป็นนะคะซึ่งเขาคิดว่าเขาเนี่ยจะเสียชีวิต เอ่อราวๆอายุสี่สิบกว่าๆแล้วตอนนี้เขาอยู่ได้มานานเขาก็บอกเป็นกำไรชีวิตแล้วเพราะนั้นเราต้องดูแลสุขภาพนะคะแล้วมาอุดหนุนอาจารย์นะคะที่เอ็นซีหนองแขมค่ะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ